Defense 94โอ้โหเฮียน่าจะบลองป่ะบลองโมเมนต์เหอะ ขอแสงสีน้ำเงินหน่อย โอเคสีน้ำเงินก็ถือว่าโอเคครับ ฝรั่งเศสครับ CB ครับ ไส้ในกูขอชอร์ดี้อัลบ้ากูก็ดีใจแล้ว <laughs> ชอร์ดี้อัลบ้าก็ดีใจนะครับผม ไส้ใน ไส้ใน ใครที่สนใจฟีฟ่าคอยอย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตรปลอดภัยรับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมขอให้โชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรัฐนนท์สวัสดีครับ ก่อนเดี๋ยวมันชอบวาร์ปมา มันชอบวาร์ปออกมาครับ โอเคมีผู้ไฟแสดงว่า rate 90 ขึ้นครับผม เฮ้ยถุงเท้าครึ่งข้อครับ ถุงเท้าครึ่งข้อครับตัว prime หรือ moment ผมมองไม่ออกว่ะแต่ถุงเท้าครึ่งข้อครับ Defense 94โอ้โหเฮียน่าจะบลองป่ะบลองโมเมนต์เหรอ บลองโมเมนต์โอเค ก็ยังดียังดียังดีบองไม่ใช่บอง prime ครับบองโมเมนต์เคยอยู่อินเตอร์ด้วยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยบองโมเมนต์เคยอยู่อินเตอร์ด้วยครับ โอเค โอเคตัวละ8ตัวละ500,000นี่ตัวละ800,000ไอ้เหี้ยเอ้ยบลองโมเมนต์ครับบองโมเมนต์โอเคดีก็ยังดีก็ยังดี14 win โชว์ของหน่อย คาเซเมโรหรือยอเรนเต้ครับ เมสซี่ทองยุคนี้ยังไหวอยู่ไหมไม่ค่อยดีแล้วครับ โอ้ไอ้เหี้ย อันนี้คงไม่ต้องเลือก <laughs> ปิเกลียไอ้เหี้ยเอ้ยคุยไป มาหน่อย mega pack มาหน่อยเร็ว แจกให้คนรู้ว่ากูก็มีดีนะครับผม Walk out ครับผม สีทอง inform บราซิล GK เฮ้ยอาลีซงเฮ้ยอาลีซง9 91ป่ะ inform โอเคแพงอยู่แพงอยู่ แพงกว่า Team of the Season ตุรกีเยอะครับอาลีซงครับอาลีซง โอเค inform 91ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ แมนยูกับลิเวอร์พูลนี่เตะกี่โมงวะเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ใช่ตี 2เหรอตี 2:15มันแจ้งเตือนผมบอกชั่วโมงถัดไปแมนยูลิเวอร์พูลจะเตะ ผมก็งงเลยครับไอ้เหี้ย กูก็งงเลยโอ้ย ก็เฮียกูตกใจนึกว่าตัวละ500,000ส้นตีนเถอะเอาตัว80,000ไอ้สัสไอ้เหี้ยกูนึกว่าตัวละ500,000ไอ้บ้าไอ้เหี้ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยไอ้เหี้ยขอร้อง please Team of the Season โอ้ยเหี้ย เหี้ยดีอีกแล้ว ไอ้เปิด84บวกได้เหี้ยนี่โคตรบ่อยเลยสัตว์84บวก20ขอสัก10 walk ขึ้นครับ ขอสัก10 walk เอาขึ้นครับ ดีขี้ <laughs> ขอสัก10 walk เอาขึ้นครับ ได้8 walk เองวะ ได้8 walk เอาเองครับ ผม rate สูงสุด87เด้อเนี่ยถือว่าแตกนะครับ <laughs> มาหน่อยมาหน่อยเบนเซ ก็ต้องนาบาสแล้ววะผมอยากได้แบ็คขวาอยู่ครับ คาราสโก้ไม่ได้ใช้กาเซเมโร่แค่ตัว rate นาบาสมา ได้ใช้ครับผมผู้นำมาผู้นำเกมรุกมาหน่อยมา กูได้เปลี่ยนแบ็คใหม่สองข้างเลยสัตว์ <laughs> ไปขอให้อาร์ตโชคดีมีชัยนะครับผมไป โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับผม ฮึบปิดกันปิดกันเดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น ไลฟ์กระตุกฮะ กระตุกเหรอ ไม่ใช่ moment ด้วยครับ ไม่ใช่ moment ด้วย ไม่ครับเจ้าของไอดีเขากระตุกอยู่91ไอสัตว์ไม่ใช่ moment 91รองเท้าขาวดำปกติ ผิวขาวปกติครับมาแบบปกติของจริงครับ มาแบบปกติเลยครับ โอ้โห GK นี่หว่าวันเดอร์ซาไป เดอร์ซาไป เดอร์ซา prime ครับผม ซ้ำอีกเหรอเย็ดเป็ด <laughs> ขยันซ้ำจริง ซ้ำเหรอ เมื่อวานก็ซัวเรสซ้ำนะวันนี้ซ้ำอีกเหรอ เย้ยไป แต่ถ้าบวก5ใบครับผม ขอแสงสีน้ำเงินหน่อย โอเคสีน้ำเงินก็ถือว่าโอเคครับ ฝรั่งเศสครับ CB ครับ เหี้ย อะไรวะไอ้บทที่เราคิดว่าแม่งไม่แม่งคุณเด้แน่ๆกลับกลายเป็นวารานครับผม ไอ้เหี้ยคือจังหวะแบบกูแบบไอ้เหี้ยมึงกูเด้อยู่แล้วล่ะไอ้สัตว์ฝรั่งเศส CB ครับในที่สุดมันก็เปลี่ยน เหี้ยกูตกใจเลยไอ้สัตว์ กูตกใจเลยซ้ำการ์ดแดงเหรอโอ้ คือผมแม่งเริ่มเชื่อแล้วนะเว้ยไอ้ทฤษฎีดวงแม่งอยู่กับไอดีอะครับ ไอ้เหี้ยผมเริ่มเชื่อแล้วนะครับ ไอ้เหี้ย ผมเริ่มเชื่อแล้วนะว่าทฤษฎีดวงอยู่กับไอดีแม่งเป็นของจริงนะเว้ย คือเนี่ยไอ้เหี้ยแบบมีการ์ดแดงอยู่แล้ววารานได้ Team of the Season อีกครับ เดี๋ยวเชื่อไหม เมสซี่ไปเมสซี่ไป เมสซี่ไปเมสซี่ไป เมสซี่ สเปน เอทีเจอราร์ดโมเรโน เจอราร์ดโม เจอราร์ดโมเรโนครับ ปีเก้กับบายี่ บายี่ดีกว่าครับขอบคุณครับคุณเอเนซ่าขอบคุณครับ ทำไมกาลาสโก้มันกากจังครับก็ตามราคาครับนักเตะตามราคาครับ เจนติน่าหน่อยเจนติน่าหน่อย บราซิล โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เห็นอาร์เจนติน่าวะ สงสัยอดแล้วมั้ง แตกขอบคุณครับเบญจพัฒน์ มาหน่อย มาหน่อย Team of the Season ครับผม เบลเยียมแกเรสโก้ครับก็ถือว่าโอเคได้ลีกหลักครับได้ลีกหลักก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเคครับ ถือว่า ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่นะครับไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะครับผม ได้อยู่นะครับ ไส้ในไส้ใน ไส้ใน ก็ใช้ได้นะ8 walk out ครับก็ถือว่าโอเคนะ8 walk out ครับ 3 2 ตัวครับ8 walk out ครับ Team of the Season อาร์เจนตินา please ฝรั่งเศส อ่ะโอ้โห ไอ้แพ็คเฮียนี่มันเริ่มยังไงยังไงเลยนะผมว่าครับไอ้เฮีย ไอ้แพ็คเฮียเนี่ย คือนั่งดูไล่ดูมาแพ็คเฮียนี่ของฝรั่งไม่มีใครได้เมสซี่วารานเดยองเลยเด้ย แพ็คเฮียเนี่ยไอ้แพ็ค84บวก83บวกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้แบบกาลาสโกโยเรนเต้อะไรได้แต่แบบตัวดาดๆอะไรเงี้ย มันเริ่มยังไงยังไงแล้วนะคือ fodder ได้เยอะจริงครับแต่ว่าตัว top เนี่ย เฮียมันไม่แทบไม่เห็นหัวเลยอะไอ้เฮียไป สวยกาลาโก้ โอ้ยอาบูบาก้าครับ ไม่หวังกับเกมหานี่แล้วคนจะได้มันก็ได้คนไม่ได้เปิดให้ตายมันก็ไม่ได้ก็ถูกครับถูกต้องถูกต้อง ไม่เสียแรงครับที่คุณได้ถูกรับเลือกโดยตัวเองว่าเป็นผู้นำในเกมรุกของเรอัลมาดริด <laughs> คาริมเบนเซม่าผู้นำในเกมรุกของเรอัลมาดริดครับผม เหงายิ่งกว่าตอนที่ไม่เหลือใคร ลองได้แค่นี้ด้วยนะ <laughs> ฝรั่งเศส ซีบี คือเด้สัตว์เอ้ยมึงนี่นะมึงนี่นะ กูฉกแม่งเลยกูเด้ เหงาไหมล่ะครูเด้บอกเหงาบ่ ครูเด้บอกเหงาบ่ ไป โอ้โหเฮียมาเลสตุรกีไอสัตว์ มาเลสตุรกี83 โอ้โห ไป อาร์เจนตินาครับไป151ครับผมสวยๆไปครับ Ultimate laliga Team of the Season pack ครับ11ตัวแล้วก็ player pick 4ใบแพ็คเซต2ใบ player pick ก่อน4ใบไม่ขออะไรมากครับถ้าเมสซี่มาถ้าสมมติเมสซี่แดงมา แล้วซอง trade จะไม่ได้เมสซี่ผมก็ไม่ว่านะครับโอ้เมสซี่สักตัวว่านะ ไปแรกครับไป มาหน่อยมาหน่อย โอ้ยเหี้ยกูไม่ต้องเลือกเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย ให้บอทเลือกก็ให้บอทเลือกก็ <laughs> ให้บอทเลือกก็ได้ครับผม สองครับ โอ้โหอีสัตว์ มึงไม่ให้ตัวเลือกกูเลยอะ <laughs> มึงไม่ให้ตัวเลือกกูเลยอะ ไปที่3 4อันนี้เอาใครครับ จะเอาโอบักไหมเอาแล้วเอาไป quick sell หรือว่าจะเอายอเรนเต้ไปเลยเจอราร์ดโมเรโน่ไปเลยโอบักก็ได้ครับมัน recover ได้ recover ได้ครับ recover ได้ เร็วๆเมสซี่ เอา91แล้วกันมัน rate เดียวครับเสียดาย recover ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นซอง11ตัวมึงต้องมานะครับ Ultimate laliga Team of the Season ครับผมมาเดี๋ยวไปดูราคากันก่อนแล้วกันครับผมว่า ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มันห่วยแตกที่สุดจะเป็นยังไงครับนะคือแม่งไม่มีซองไหนที่มันจะมีโอกาสเห็นเมสซี่ได้เท่าซองนี้อีกแล้วครับไม่มีแล้วครับ โอเคครับก็มีทั้งหมด15ตัวนะมันได้จาก11จาก15เท่ากับว่ามันจะไม่ได้4ตัวเว้ย มันจะไม่ได้4ตัวในนี้ครับซึ่งถ้ามันไม่ได้4ตัวคือเมสซี่วารานเดยองซัวเรสนี่คือหลักล้านหมดเลยนะคือเฮียเลยนะครับ อันนี้คือจุ้งเลยนะคือจุ้งเลยนะครับผมในกรณีที่แย่ที่สุดของเราจะได้เบนเซม่า600,000ครับออดี้ออบาอันนี้เราเป็น500,000 1 ล้าน 1 1 ล้าน 1 1 ล้าน 4 1 ล้าน 4 1 ล้าน 2 2 1 ล้าน 6 ล้าน 6 ล้าน 7 ล้าน 8 ล้าน 9 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้าน 1 2 ล้าน 2 2 ล้าน 3 2 ล้าน 4 2เอาตีไปกลมๆ2 ล้าน 4ครับผมกลมๆ 2.4M ในกรณีที่แย่ที่สุดนะครับ 2.4M ในกรณีที่ แบบว่าดวงซวยสุดๆครับ อาร์เจนตินาจัดไป please ขอร้องขอร้องขอร้องจริงๆขอจริงๆเย้ ไม่มีเมสซี่แล้วครับตัวหนึ่ง คือแล้วคือเบนเซม่ามันต้องออกมาก่อนอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้เมสซี่เราต้องได้เบนเซม่าอยู่แล้วครับ แล้วประเด็นคือหลังจากเบนเซม่าไปมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดครับ คือเพราะว่าเบนเซม่าเป็นตัว rate 97ไงแล้วมันมีสูงกว่าเบนเซม่าตัวเดียวคือเมสซี่ครับที่เป็น rate 98โอ้ยเซ็งไหวอยากได้เมสซี่อะครับ วารานเดยองก็ยังดีนะ วารานเดยองก็ยังดีนะครับผม วารานเดยองก็ยังดีนะพวก ไม่กล้ากด วารานเดยองก็ยังดีนะ ขอร้อง ขอร้องโอเค เอาวารานโซเลสโอเค ไอ้เหี้ยโอเคก็ยังดีว่าไม่มีเดยองตัวเดียวครับไม่มีเดยองกับเมสซี่2ตัวครับแต่ว่ามีวารานโซเลสโอเค โอเค โอ้ย โคตรเครียดเลยสัตว์ โอ้ยเครียดชิบหาย โอ้ย เอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเบนเซม่าออกมากูหายใจไม่ทั่วท้องครับหายใจไม่ทั่วท้องครับโอเคก็ยังดีครับได้วารานมันตัวแพงอันดับ2ครับผม อันดับ2ครับ คุณ100ดวงครับถือว่ายังรอดโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ เดี๋ยวนะ ลองไปเช็คราคากันดูครับ ตีแบบกลมๆนะครับโซเลส 1M ครับผมขอบคุณ100ดวงนะครับผมโซเลส 1M ครับ โอ้วารานใน PC โอ้วารานใน PC 3 ล้าน 3นะครับใน PS4 2.7 เองนะวารานใน PC 3 ล้าน 3ครับ โอเคอันนี้ 1M ครับอันนี้บวก 3.3 1บวก 3.3 เป็น 4.3 ครับ 4.3 กาเซเมโร่100,000 4.4 ครับ เฟคี 200,000 4.5 4.6 ครับ คารัตโก้ 200,000 4.7 4.8 ครับ บาสเกต 300,000 แล้วกันตีกลมๆ 300,000 แล้วกัน 4.9 5.1 ครับ 5.1 ไอ้เหี้ยนี่ไม่นับ 5.1 ยอเรนเต้200,000 5.3 เบนเซม่า 600,000 5.9 นาบัส 7M ครับ แล้วก็เอ้ย 6M แล้วก็กูเด้อีก1.6 ล้าน เอ้ยอีก100,000เป็น7เป็น 6.1 ใช่ไหมผมนับผิดปะผมน่าจะนับถูกนะ 6.1 ถูกต้องไหมเพราะว่า2ตัวนี้มันก็4ล้านกว่าแล้วอะใน PC แพงมากเลยเฮีย เปิดใน PC นี่มึงดูรวยกว่าเดิมอีกนะ <laughs> หมดนี้ได้6ล้านครับ หมดนี้ได้6ล้านครับผมสวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับ โอเคนะผมโอเคครับเสียดายไม่มีเมสซี่แต่ก็อย่างน้อยมีวารานแล้วก็มีหลุยส์ซัวเรสมานี่ถือว่า โอเคครับผมโอเคถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ มาครับ Elite 1ของผมครับผมอันนี้คือผมบอกเลยนะว่านี่เป็น Elite 1ครั้งแรกเลยนะครับผมครั้งแรกเลยตั้งแต่ผมเล่นฟีฟ่ามาเลยนะคือผมไม่เคย <laughs> ผมเคยได้26 win แล้วได้บ่อยมากด้วย26 win เนี่ย <laughs> ไม่เคยถึง27สักทีครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับผมนะที่ได้27 win ครับผม เล่นฟุตแชมป์ได้แต้มไรวัลตาละเท่าไหร่ครับ400ครับผม400ได้อะไรบ้างวะ ได้125,000ได้แพ็ค120,000 อันแล้วก็TS laliga 2 ซอง กันแดงได้3ใบเองเหรอวะอะไรวะ เกมลุกมา นำเกมลุก เป็นเสียมห้าครับผู้นำเกมรุกครับผม อบหลักมาอบหลักอบหลัก เว้ยโคตรเหี้ยเลยสัส ไอ้เหี้ยชอยนี้โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยเซตนี้โคตรเหี้ยเลยครับไป อบหลักคือ อะไรวะกูเป็นคนแรกเลยปะเนี่ยที่ไม่ได้อบบักเนี่ยสัตว์อยากได้อบบักอ่ะ โอ้โห กัดแดงกูไปแล้วไอ้ จัดไป เข้าแก๊ป worst case อีกแล้วไอ้เหี้ย อบบักคาเซเมโลเจอหลาดโมเรโน <laughs> เข้าแก๊ป worst case อีกแล้ว <laughs> เข้าแก๊ป worst case อีกแล้วไอ้เหี้ย <laughs> เข้าแก๊ป worst case อีกแล้วอบบักคาเซเมโลเจอหลาดโมเรโน ไส้ใน ไส้ในกูขอชอร์ดี้อัลบ้ากูก็ดีใจแล้ว <laughs> ชอร์ดี้อัลบ้าก็ดีใจนะครับผม ไส้ใน ไส้ใน Yeah! Yeah! เฮ้ยในที่สุด ในที่สุด ในที่สุด ยินดีโอ้ยขอบคุณคุณสิริศักดิ์มากเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะไอ้เหี้ยขอบคุณมากๆเลยครับไอ้เหี้ยในที่สุด ในที่สุดพลัง27บินเอาเรื่อง ในที่สุดกูก็ได้ตัวเกิน 290,000 แล้วครับในที่สุดกู น้องกอเกิดใหม่อีกครั้ง แต่คือการันตีอย่างหนึ่งแล้วว่าเราไม่ได้ worst case แน่นอนครับ เราไม่ได้ worst case แน่นอนคือเราไม่ได้อบบักแต่กูบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่อบบักแต่เป็นนาบัสหรือกุนเด้ก็ไม่ต่างกันครับ <laughs> อบบัก125,000นาบัส127,000กุนเด้140,000ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน ขอชอดี้เอาบาแล้วกัน ไส้ในเดียวขอชอดี้เอาบาแล้วกันชอดี้เอาบาแล้วกันชอดี้เอาบาบาสเกตชอดี้เอาบาบาสเกตนะชอดี้เอาบาบาสเกตครับผมนะไส้ในชอดี้เอาบาบาสเกตเนี่ยโอเคครับ ชอดี้เอาบาบาสเกตเนี่ยโอเค อู้ยอเรนเต้ยอเรนเต้เท่าไหร่เอ่ย ยอเรนเต้260,000คูเด้140,000 400,000เอ้ยโอเคผ่านครับผ่านได้500,000พอดีครับคาเซมิโร่100,000ไอ้นี่260,000ไอ้นี่140,000 500,000พอดีครับ500,000พอดีโอเคยอดเยี่ยมวู้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม